แพร่ระบาดของเชื้ออีโบลาหากดูตามแผนที่จะพบว่ามีการแพร่ระบาดใน 3 ประเทศหลัก คือกินี เซียร่าลีโอน และไลบีเรีย โดยในกินีมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดรวมกว่า 300 คนแล้ว ขณะที่เซียร่าลีโอนมีผู้เสียชีวิตรองลงมาที่กว่า 220 คน ส่วนไลบีเรียพบผู้เสียชีวิตกว่า 120 คน และยังมีผู้เข้าข่ายว่าติดเชื้ออีกรวมกว่า 1,000 คนใน 3 ประเทศ โดยล่าสุดยังมีชายชาวไลบีเรียที่ติดเชื้ออีโบลาเดินทางโดยเครื่องบิน และไปเสียชีวิตในไนจีเรียอีก1ราย ทำให้เกิดกระแสตื่นตระหนกว่าจะมีผู้ติดเชื้อขยายออกจากพื้นที่เดิมในแอฟริกาตะวันตก และทางสนามบินไนจีเรียต้องมีการคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในประเทศอย่างเข้มข้น การแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลายังไม่มีวัคซีนในการรักษา โดยอาการระยะแรกจะมีอาการปวดหัว มีไข้สูง เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามร่างกาย จากนั้นเมื่อเชื้อโรคแพร่กระจายในร่างกายมากขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการอาเจียน ท้องเสีย มีผื่นขึ้นตามลำตัว ระบบการทำงานของไตและตับบกพร่อง และนำไปสู่ภาวะเลือดออกตามทวารต่างๆของร่างกาย จนเสียชีวิตในที่สุด การป้องกันในเบื้องต้นก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วย กำจัดศพอย่างรวดเร็ว บุคลากรทางการแพทย์ต้องสวมชุดป้องกัน และต้องทำความสะอาดสิ่งของที่สัมผัสเชื้อ โดยระยะฟักตัวของเชื้ออีโบลารวมทั้งสิ้นเป็นเวลา 21 วัน อัตราการเสียชีวิตจากที่เคยมีการบันทึกไว้อยู่ที่90%ส่วนอัตราการเสียชีวิตในการแพร่ระบาดครั้งล่าสุดอยู่ที่60%แม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่มีวิธีการรักษา แต่ก็เคยมีผู้ป่วยบางรายที่หายจากโรคนี้ได้ แต่ก็ใช่ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้กับทุกคน หน่วยงานด้านสาธารณสุขทั่วโลก จึงกำลังเร่งหาทางรักษาเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตัวนี้อย่างเข้มข้น จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน